สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณนุชนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยไข่ไข่กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องไข่กันนะคะลูก เรามารู้ก่อนว่าเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ วันแรกเลย ไข่มาจากไหน วงจรชีวิตของไข่ ไข่เป็ด ไข่ไก่ต่างกันอย่างไร ไข่ไปทำอะไรได้บ้าง และประโยชน์ของไข่ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆได้รู้แล้วนะคะ ว่าในหนึ่งสัปดาห์เราต้องเรียนอะไรแล้วนะคะ วันนี้คุณนุชจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับไข่มาจากไหน เด็กพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามคุณนุชมานะคะ เอาละค่ะเด็กๆมาดูภาพที่คุณนุชนำมาให้เด็กดูนะคะ ภาพแรกเป็นภาพ ไข่อะไรคะ ได้ยินว่าไข่ไก่เก่งมากค่ะ ภาพนี้คือภาพของไข่ไก่นะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าไข่ไก่เนี่ยเขาได้มาจากไหนเขามาจากไหนคะ อ๋อมาจากแม่ไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพต่อไปค่ะเป็นภาพไข่อะไรคะสีขาวๆฟองใหญ่ คือไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดมาจากไหนนะ มาจากแม่เป็ดนั่นเองค่ะ ดูภาพต่อไปค่ะ เห็นไหมคะฟองเล็กๆมีจุดมี เปลือกน้ำตาลมีจุดเต็มไปหมดเลยเด็กเคยรับประทานไหมคะ เราเรียกว่าไข่นกกระทาค่ะ แล้วไข่นกกระทาเขามาจากไหนนะ เขามาจาก แม่นกกระทานั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆเป็นไข่ที่เด็กๆเคยรับประทานใช่ไหมล่ะคะเอ๊ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า นอกจากนี้ยังมีสัตว์อะไรอีกบ้างนะ ที่ออกลูกเป็นไข่เด็กรู้ไหมคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวตามคุณนุชมาดูเลยนะคะ
เด็กๆมาดูกันนะคะว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีอะไรบ้าง ประเภทของสัตว์ปีกเลยนะคะ ได้แก่ ไก่ เป็ด นกกระทา ต่อไปค่ะ ประเภทของสัตว์น้ำนะคะ ได้แก่ ปลา กุ้ง ปู ต่อไปค่ะสัตว์ประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำ ได้แก่ กบ เต่า ต่อไปนะคะ ประเภทของสัตว์เลื้อยคลาน เช่น งู จระเข้ ต่อไปค่ะ ประเภทของแมลงนะคะ เช่น ผีเสื้อ และก็เต่าทองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆได้รู้ถึงสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปดูลักษณะไข่ของสัตว์บกกันว่าเป็นอย่างไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวตามครูนุชไปดูลักษณะของไข่สัตว์บกกันนะคะ สัตว์ตัวแรกคือไก่ ไก่จะออกลูกเป็นไข่ มีไข่เรียวสีน้ำตาล และก็ฟักตัวออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ ต่อไปคือเป็ดค่ะ เป็ดจะออกลูกเป็นไข่ ลักษณะจะเป็นวงเรียว เป็นสีขาว แล้วก็มีจำนวนมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ คือไข่นก แม่นกจะสร้างรังตามกิ่งไม้ แล้วก็จะวางไข่ แล้วก็จะฟักตัวออกมาเป็นลูกนกตัวน้อยๆ ต่อไปคือเต่า เต่าจะออกลูกเป็นไข่ ไข่ของเต่าจะกลมๆสีขาว โดยเต่าจะขึ้นมาวางไข่ในตอนเวลากลางคืน จะขุดทรายให้เป็นหลุมลึก แล้วก็วางไข่ พอวางไข่เป็นจำนวนมากเสร็จแล้วก็จะเอาทรายกบให้ไข่เต่าฟักตัว ออกมาเป็นลูกเต่าตัวน้อยๆค่ะลงไปในทะเล ต่อไปคือจิ้งจก ไข่ของจิ้งจกจะเป็นลักษณะกลมสีขาว มันจะออกไข่ตามบ้านเรือน แล้วก็จะวางไข่อยู่ตามซอกตึก ตึกที่มีรู มีหลุม มันจะเข้าไปวางไข่ทิ้งไว้ ตัวต่อมาคืองูค่ะ งูจะออกลูกเป็นไข่ โดยจะออกไข่ในปริมาณที่มาก ไข่ของงูเนี่ยมีลักษณะวงเรียวรี สีขาว ส่วนงูเนี่ยนะ มันจะหวงไข่ของมันมากๆเลยนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะคือตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกจะวางไข่ เป็นกลมๆติดตามฝาผนังนะคะ ลักษณะไข่เนี่ยจะเรียงยาว เป็นสีขาว เวลามันฟักตัวน่ะ มันก็จะหลุดออกมาจากเปลือกไข่เลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เห็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันแล้ว แล้วไข่ของเขามี รูปร่างยังไงคะ มีทั้งเป็นวงรี เป็นกลมๆ มีสีขาว มีสีหลากหลายเลยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีลักษณะเป็นฟองฟองฟองเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ แล้วเด็กรู้ไหมคะว่า แล้วสัตว์น้ำน่ะ ไข่ของสัตว์น้ำอ่ะ เขามีลักษณะอย่างไร อยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า เขามีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมมาตามมาดูเลยค่ะ
หลังฝนตกนะคะ เรามักจะได้ยินเสียงกบเขียดอึ่งอ่างร้องกันเต็มอยู่ตามท้องนาหรือตามสายน้ำนะคะ เมื่อถึงหน้าผสมพันธุ์ของเขานะคะ กบเขียดอึ่งอ่างพวกนี้เขาก็จะออกไข่กันในน้ำนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นลักษณะของไข่เขาไหมคะ จะเป็นเม็ดกลมๆ มีสีดำปนขาวเกาะกันเป็นแพลอยปริ่มๆน้ำ อาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามสายพันธุ์ของกบนั่นเองค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ จะใช้เวลา 36 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะกลายเป็นลูกออสค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เห็นไข่ของสัตว์น้ำกันไปแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงคะเขามีขนาดเล็กใช่ไหมคะและมีจำนวนมากเลยมีรูปร่างกลม และที่สำคัญมีเมือกห่อหุ้มไข่ด้วยค่ะเพื่อให้ไข่ลอยอยู่บนผิวน้ำนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆได้เห็นแล้วว่าไข่ของสัตว์ที่อยู่บนบกเขาจะมีลักษณะเป็นฟองๆแล้วก็ ส่วนไข่ของสัตว์น้ำเขาจะมีเป็นแพเลยเขาจะมีเป็นแพลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วก็มีเมือกห่อหุ้มนั่นเองค่ะ เด็กๆได้เห็นถึง ความแตกต่างกันไปแล้วนะคะเอาละค่ะหนูจะชวนเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์กันนะคะว่าเด็กๆจะจำได้ไหมว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นไข่พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามคุณนุชมาค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเปิดหนังสือหน้า15นะคะเจอกันหรือยังเอ่ยมาดูซิเขาให้เด็กๆทำอะไรดูนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เรียนกันไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยมาดูก่อนค่ะภาพแรกเป็นอะไรคะ เป็นแม่ไก่ ภาพที่สองเป็นอะไรคะเป็นช้าง ภาพที่สามเป็นเป็ด ภาพนี้เป็นอะไรคะดูก่อนนะคะเป็นนกกระทา ลงมาตรงนี้เป็นจระเข้ เป็นภาพอะไรคะแมว ปลาการ์ตูนนะคะแล้วก็เป็นภาพเต่านั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภาพแรกแม่ไก่ แม่ไก่ออกลูกเป็นไข่หรือเปล่าเนาะจำได้ไหมเอ่ยได้ยินบอกว่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใช่ทำไงคะวงกลมล้อมรอบแบบนี้เลย ต่อไปค่ะมาดูช้างช้างออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวนะ เป็นตัวต่อไปค่ะมาดูเป็ด เป็ดออกลูกเป็นอะไรนะเป็นไข่เพราะฉะนั้นวงกลมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูนกกระทา ออกลูกเป็น ไข่หรือเป็นตัวคะเป็นไข่เก่งมากค่ะเด็กๆวงกลมเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูจระเข้ จระเข้ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่นะเป็นไข่นั่นเองค่ะวงกลมเลย มาดูแมวเหมียวจ้าแมวเหมียว ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่คะเป็นตัวต่อไปค่ะปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนออกลูกเป็นไข่นั่นเองค่ะเด็กๆวงกลมเลย และภาพสุดท้ายค่ะเจ้าเต่าออกลูกเป็น ไข่หรือเป็นตัวคะ เป็นไข่ค่ะ วงกลมเลยค่ะง่ายไหมคะเด็กๆง่ายใช่ไหมคะถ้าง่ายแล้วเดี๋ยวเราไปดู แบบฝึกหัดกันอีกนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดเทคโนมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ
ค่ะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะชื่อว่าเกมไข่ใครนะ อ้าวเด็กๆดูนะคะเด็กๆดูภาพที่คุณนุชนำมาให้เด็กๆดูก่อนนะคะมีภาพอะไรบ้างคะไข่นกกระทา มีภาพไข่ไก่ มีภาพไข่เป็ด แล้วมาดูข้างล่างค่ะเป็นแม่สัตว์ใช่ไหมคะ เป็นแม่ไก่ ภาพต่อไปเป็นแม่เป็ดภาพต่อไปเป็นภาพ แม่นกกระทานะคะ ครูจะให้เด็กๆจับคู่ภาพแม่กับไข่ของเขา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ จะให้เด็กๆใช้มือน้อยๆของเด็กๆนี่นะคะลากเส้นนะ แม่ไก่เขาต้องคู่กับภาพไข่อะไรคะลากค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะคู่กับภาพไข่ไก่นั่นเองค่ะต่อไปค่ะแม่เป็ดเขาต้องคู่กับไข่อะไรคะ ไข่เป็ดเก่งมากๆเลยค่ะ และภาพสุดท้าย ไข่นกกระทา แม่นกกระทาก็คู่กับไข่นกกระทานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยเอาละค่ะเด็กๆได้รู้ถึงแม่กับไข่ของเขาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณนุชต้องขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย